สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของเรากันอีกครั้งหนึ่งนะครับ พี่น้องครับ เกษตรกรนะครับที่ปลูกมันสำปะหลังนะครับ เมื่อได้อายุ 1 เดือนนะครับ ประมาณ 1 เดือน ก็จะเป็นขั้นตอนของการ ตัดกิ่งนะครับ ตัดตกแต่งกิ่งนะครับ ให้เหลืออยู่ สักต้นละ 2 กิ่งนะครับ โดยส่วนมากแล้วนะครับ ต้นมันสำปะหลังก็จะมีกิ่งที่แตกออกมา 2-3 กิ่ง บางต้นก็ประมาณ 4-5 กิ่งเลยก็มีนะครับ แน่นอนว่าการ เจริญเติบโตของเขาเนี่ย จำเป็นอย่างมากที่จะต้องตัดแต่งกิ่งให้เหลือ แค่ 2 กิ่งก็พอนะครับ วันนี้นะครับ จะมาแนะนำสิ่งที่ถูกต้องและผมทำมาหลายปีได้ ประสบผลสำเร็จอย่างมากนะครับ สิ่งนี้ก็คือการตัดตกแต่งกิ่งโดยที่เราไม่เอามือ ไปสัมผัส เพราะว่าการใช้มือในการที่ หักกิ่งของเขาเนี่ย มันจะทำให้ต้นของเขาที่เราปักลงไปเนี่ยเราไม่ได้ปัก ลึกมากนะครับ ถ้าเรา เอามือไป หักของเขาเนี่ย เป็นความบอบบางอย่างมากที่จะทำให้โคนของต้นตอของมันสำปะหลังเนี่ย หักหรือว่า ขาดนะครับ รากของเขาเนี่ยจะขาดได้ง่ายมากเลย นั่นก็จะทำให้การเจริญเติบโตของเขาเนี่ยจากที่จะ สูงชลิ่วหรือว่าเติบโตได้อย่างเต็มที่สบายๆสะดวกนะครับ ก็จะทำให้ ต้องเริ่มใหม่ในการที่จะรากออกมาอีกทีหนึ่งนะครับ แน่นอนครับวิธีที่จะทำให้ รากของเขาไม่หักไม่ขาดนั้นนะครับ ก็คือการใช้อุปกรณ์นะครับ อุปกรณ์ทุ่นแรงในยุคสมัยนี้มีเยอะแยะมากมาย สิ่งนี้นะครับที่จะแนะนำนะครับ วันนี้ก็จะเป็นพวกกรรไกรนะครับ มีดตัดตกแต่ง ได้หมดเลยนะครับ ตัดปุ๊บนะครับ ขาดปั๊บนะครับ ไม่มีการกระแทกกระทัง กระท่อนกระแท่น กับต้นมันเลยนะครับ ตัดแค่ปลายของเขานะครับ ตัดปลายยอดนะครับ เพราะว่าลำต้นของเขา ถ้าเราไม่ตัดตรง ข้อต่อของเขาที่ออกมา ตัดแค่ปลายก็ได้ครับ เขาก็จะไม่ได้เจริญเติบโต สู้กับกิ่งที่เรา เอาไว้ หลักๆได้นะครับ โตไม่ทันกันแน่นอนนะครับ ตัดไปเลยครับ ตัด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  ใช้เวลาแป๊บเดียวนะครับ นี่ครับ แบบนี้นะครับก็จะทำให้รากเนี่ยเจริญเติบโตได้ดีไม่มีการชนะงักนะครับ ผลผลิตได้เยอะครับ หัวดกมันใหญ่มากนะครับ น้ำหนักดีนะครับ ปริมาณแป้งก็ เยอะครับ นี่ครับ นี่ก็จะมาแนะนำ ประมาณนี้ในการ ตัดตกแต่งกิ่งของต้นมันสำปะหลังครับ หวังว่าคงจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับ ชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ช่องเบนซ์สุทธิชัยกันด้วยครับ เดี๋ยวมีเทคนิคอะไรดีๆเกี่ยวกับการเกษตรจะมาแนะนำให้อยู่ตลอดตลอดครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ ขอบพระคุณมากนะครับ สวัสดีครับ